บทที่ 62 เล่าเรื่องครูจุก พระครูบุญมีแยกย้ายเข้าห้องพักไปด้วยความรู้สึกหงุดหงิดงุนง่าน หากความเกรงใจเจ้าอาวาสวัด อัสคิริยา ทำให้ท่านต้องเก็บถ้อยคำไว้ ที่สำคัญกว่านั้นคือ ท่านไม่ต้องการหาที่จำวัดใหม่ ในยามดึกดื่นเที่ยงคืนเช่นนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าในห้องส่วนตัวแล้วจึงถือโอกาสบ่นในใจแต่ผู้เดียว เพราะอย่างน้อยก็ขอให้ได้ระบายสิ่งที่อัดอั้นตันใจออกมา แม้จะในความคิดก็ยังดี ช่างเข้ากันเป็นปีเป็นครุย ทั้งที่พบกันเป็นครั้งแรก ที่เราพาพระเณรจากเมืองไทยมาพักที่นี่ตั้งหลายครั้ง ทำให้มีรายได้เข้าวัด ก็ยังไม่เห็นความดีของเรา เจ้าโชเฟอร์นั่นก็อีกคน น้อยทำพูดจามีลับลมคมใน เหมือนกับว่าเราเป็นตัวตลก ท่านพระครูนี่ก็แปลก แทนที่จะหักค่าโดยสารครึ่งหนึ่งที่มันแพ้พนัน กลับไปให้ค่าทิปมันตั้ง50 รูปี มันก็เลยได้ใจ ภิกษุวัย40ไม่รู้ดอกว่าการที่สมภารวัดป่ามะม่วงทำเช่นนั้น เพราะเป็นกุศโลบายของท่านที่จะปิดปากคนขับรถนั่นต่างหาก แล้วที่เขาพูดเรื่องนารีผลอะไรนั่น มันหมายความว่าอะไร หรือว่าตอนที่เราหลับ เขาไปพบนารีผลกัน ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงมันก็เป็นความผิดของเรานะสิ ที่มัวเห็นแก่หลับแก่นอน เลยพลาดดูของดีๆและนี่จะมัวไปโทษคนอื่นๆหาพระแสงอะไรล่ะ มันต้องโทษตัวเองถึงจะถูก เมื่อคิดได้ว่าเป็นความผิดของตัวเอง ความหงุดหงิดขัดเคืองใจพลันมลายหายไป เพราะธรรมชาติธรรมดาของมนุษย์นั้น ย่อมรักตัวเอง เข้าข้างตัวเองอยู่วันยังค่ำ ความผิดของผู้อื่นนั้นใหญ่หลวงนัก ต้องห้ำหั่นให้แหลกลานกันไปข้างหนึ่ง ทว่าความผิดของตัวกลับดูน้อยนิด ทั้งยังให้อภัยง่ายดาย ดังสุภาษิตสอนไว้ว่าโทษของผู้อื่นมองเห็นเช่นภูเขาโทษของเรากลับเห็นเท่าเส้นผม ฉันใดก็ฉันนั้น นี่ละหนอมนุษย์ เจ้าอาวาสวัด อัคคิริยา อยากสนทนากับท่านพระครูต่อ หากก็เกรงใจด้วยเห็นว่าดึกมากแล้ว จึงเดินไปส่งท่านยังห้องพัก ขอบคุณท่านมากนะครับ ที่ทำให้ผมได้ความรู้ ที่ไม่มีในตำราเล่มใด และหมู่บ้านที่ท่านพาไป ก็ไม่มีอยู่ในแผนที่ ผมหมายถึงหมู่บ้านคนเผ่าไทยที่เราไปกันนะครับ หากมีโอกาสมาศรีลังกาอีก ผมขออนุญาตติดตามท่านไปเยี่ยมพวกเขาด้วยนะครับ ตกลงครับ ผมต้องขอขอบพระคุณที่ท่านให้ความอนุเคราะห์ หากไม่ได้ท่านช่วย ผมก็คงไม่มีโอกาสได้ไป ถ้าได้มาอีก ผมเห็นจะต้องรบกวนท่านให้พาไปอีกครั้ง ท่านพระครูพูดอย่างอ่อนน้อมถ่อมตน อย่าถือเป็นการรบกวนเลยครับ ท่านเป็นภิกษุชาวไทยที่มีอะไรพิเศษไปกว่ารูปอื่นๆที่ผมเคยพบ เรียนตามตรงว่าผมศรัทธาปสาทะในศีลวัตรของท่านมาก ทำให้ผมเกิดความมั่นใจว่าพระพุทธศาสนาจะไม่หายไปจากโลก ตราบใดที่ยังมีพระสงฆ์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเช่นท่าน ก่อนหน้านี้ผมรู้สึกท้อใจ โดยเฉพาะเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีไม่งามขึ้น ถ้าท่านยังไม่ง่วง ผมขออนุญาตเล่าจะได้ไหมครับ ผมยังไม่ง่วงหรอกครับ และผมก็อยากฟังเรื่องที่ท่านจะเล่า ขณะนั้นเสียงกรนของหลวงพ่อแพรดังเข้ามาในห้อง ท่านหลับไปตอนหัวค่ำรอบหนึ่งแล้ว คิดว่าหากท่านพระครูกลับ ก็จะขอให้มาช่วยนวด เพราะปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวมากกว่าทุกวัน เมื่อได้ยินเสียงเปิดประตูท่านก็ดีใจ นอนรอว่าเมื่อภิกษุเจ้าอารามกลับห้องแล้ว จึงจะเรียกสมภารวัดป่ามะม่วงมาช่วยนวดให้ ครั้นเสียงสนทนาไม่ยอมยุติลงง่ายๆ ท่านจึงผล็อยหลับไป และส่งเสียงกรนดังออกมานอกห้อง ท่านได้ยินเสียงอะไรไหมครับ คล้ายๆเสียงเรือไอสมัยเมื่อผมยังเป็นเด็ก แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว ท่านปัญญาติสะถามขึ้น ไม่ใช่เสียงเรือไอที่ไหนหรอกครับ เสียงกรนของหลวงพ่อผมเอง ท่านพระครูตอบนึกถึงคำพูดของสมเด็จโตที่เปรียบเทียบเสียงกรนของหลวงพ่อแพรในทำนองเดียวกันนี้ คนไทยเขากรนดังขนาดนี้เชียวหรือ แปลกดีนะ ผมไม่ทราบหรอกครับ เพราะยังไม่เคยสำรวจ ผมเองก็เพิ่งทราบว่าหลวงพ่อท่านกรนดัง ตอนมาศรีลังกานี่แหละครับ ภิกษุอคันตุกะ ตอบตามเป็นจริง อ๋ออย่างนั้นเองหรอกหรือ ผมนึกว่าคนไทยชอบนอนกรนแบบนี้ทุกคน ขอประทานโทษ และท่านละนอนกรนหรือเปล่า ไม่ครับ เพราะผมมีสติรู้ตัวตลอด จะพลิกกายกี่ครั้งก็รู้ กำหนดจิตว่าจะตื่นเวลาเท่าไร พอถึงเวลาตื่นตรงตามนั้น ผมฝึกมาจนชินแล้วครับ ภิกษุอคันตุกะตอบ ท่านปัญญาติสสะแอบประเมินผลในใจว่า พระคุณเจ้ารูปนี้มีคุณธรรมสูง อย่างน้อยก็ต้องสำเร็จโสดาปัตติมรรค โสดาปัตติผล เพราะสามารถกำหนดสติได้แม้ในยามหลับ เมื่อได้ประจักษ์ชัดเจนในสมณสัญญา สมควรแก่ สมณสารูปของภิกษุอคันตุกะ เจ้าอาวาสวัด อัคคิริยาก็เกิดความลังเลใจ ไม่อยากจะเล่าเรื่องที่อาจจะทำให้ท่านไม่สบายใจ จึงพูดออกตัวว่า ผมกำลังคิดหนักว่าจะเล่าดีหรือไม่ดี บางทีท่านฟังแล้วอาจจะไม่สบายใจ หรือไม่ก็คิดว่าผมมีอคติกับพระสงฆ์ไทย แต่ถ้าไม่เล่าผมก็ข้องใจไม่หาย ท่านพูดมาอย่างนี้ ก็ยิ่งทำให้ผมอยากฟังมากขึ้น โปรดเล่าเถอะครับ ผมรับรองว่าจะพยายามวางอุเบกขา จะไม่มีอคติใดๆทั้งสิ้น ท่านพระครูให้คำมั่นสัญญา เจ้าอาวาสวัดอัคคิริยาจึงเล่าว่า เมื่อเดือนที่แล้ว ผมไปธุระที่เมืองโคลัมโบ และได้ไปพักวัดท่านสัทธาติสสะ ซึ่งชอบพอกับผมมานานหลายปี ตอนอยู่ที่โคลัมโบท่านพักที่วัดไหน ท่านถามอาคันตุกะ วัดที่เจ้าอาวาสชื่อท่าน สัทธาติสสะครับ แต่ผมไม่ทราบชื่อวัดอะไร เพราะลืมถามพระครูบุญมี ที่อยู่ไม่ไกลจากศูนย์ประชุมแห่งชาติใช่ไหมครับ คิดว่าใช่ เพราะท่านสัทธาติสสะ ท่านก็ไปร่วมประชุมด้วย ถ้าเช่นนั้นต้องเป็นองค์เดียวกัน ในศรีลังกาพระที่ชื่อสัทธาติสสะมีหลายองค์ แต่องค์อื่นๆไม่ค่อยมีใครรู้จักมากนัก ท่านรูปร่างผอมๆผิวคล้ำจัดใช่ไหม คล้ำกว่าผมมากและอายุก็มากกว่า ครับ และท่านก็ดูแลเอาใจใส่อคันตุกะดีมาก ตอนเช้ามืดท่านจะโงกศีรษะเข้ามาดูว่าผมตื่นกันหรือยัง วันแรกผมตกใจหมด นึกว่าถูกผีหลอกเข้าแล้วใช่ไหม ท่านพระครูยิ้มแทนคำตอบ ภิกษุเจ้าของอารามเล่าต่อ ผมไปอาศัยวัดท่านอยู่1 สัปดาห์กว่าจะทำธุระเสร็จ ที่วัดของท่านมีพระนักศึกษาจากประเทศไทยมาจำพรรษาอยู่3 รูป กำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยโคลัมโบ ท่านศรัทธาติสสะก็รับไว้ ด้วยเห็นว่าท่านเหล่านี้เมื่อจบการศึกษากลับไปแล้วจะทำประโยชน์ให้กับพระศาสนา ท่านจึงจัดที่พักให้ โดยให้รูปที่มาจากจังหวัดเดียวกันพักห้องหนึ่ง สองรูปที่ว่ามาจากจังหวัดอะไรครับ ท่านพระครูถามเผื่อว่าจะรู้จัก จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ท่านอยู่กันคนละวัด แต่ว่าจังหวัดเดียวกัน สองรูปนี้ท่านตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ความประพฤติเรียบร้อย ท่านศรัทธาติสสะให้ความเมตตามาก ส่วนอีกรูปหนึ่งเขาบอกว่ามาจากจังหวัดอุดร มาหลังจากรูปนี้1 ปี และทางมหาวิทยาลัยให้ทดลองศึกษา เนื่องจากภาษาอังกฤษของเรายังไม่เข้าเกณฑ์ หากภายใน4 เดือนยังไม่พัฒนา ก็จะต้องถูกส่งตัวกลับประเทศไทย เขาก็มาขอให้ท่านศรัทธาติสสะช่วยหาพระลังกามาช่วยสอน ปรากฏว่าท่านศรัทธาติสสะต้องหาพระมาสอน ปรากฏว่าท่านศรัทธาติสสะต้องหาพระมาสอนให้เขาถึง5 รูปในช่วงระยะเวลา3 เดือน จนในที่สุดไม่มีรูปใดยอมสอน จึงตกลงเป็นหน้าที่ของเจ้าอาวาสต้องสอนให้ ปกติแล้วท่านศรัทธาติสสะเป็นผู้มีอัธยาศัยน้ำใจงาม มีเมตตาสูง ผู้ใดได้สนทนากับท่านจะประจักษ์ชัดถึงคุณธรรมข้อนี้ จริงครับ ผมเองยังประทับใจท่านมาจนบัดนี้ และได้อาราธนานิมนต์ท่านให้ไปดูงานด้านการพระศาสนาในประเทศไทยบ้าง จะได้ถือโอกาสตอบแทนความมีน้ำใจของท่าน ผมขออาราธนานิมนต์ท่านด้วยนะครับ ขอบคุณ หากมีโอกาสผมคงไปแน่ และคงจะไปกับท่านศรัทธาติสสะ จะได้ช่วยดูแลท่าน เจ้าอาวาสวัดสยาโมบาลีรับนิมนต์ล่วงหน้า แล้วจึงเล่าเรื่องพระนักศึกษาไทยต่อท่านศรัทธาติสสะใช้ความพยายามบวกกับเมตตาสอนพระรูปนั้น แล้วก็ได้คำตอบด้วยตัวท่านเองว่า เหตุใดพระลังกาที่ท่านมอบหมายให้มาสอนภิกษุรูปนี้ จึงถอนตัวทำให้ต้องเปลี่ยนอาจารย์สอนถึง5 รูป จนในที่สุดไม่มีรูปใดยอมสอน ท่านหยุดเล่าเพื่อสังเกตท่าทีของผู้ฟังว่าจะแสดงอากัปกิริยาเช่นไร เพราะเหตุใดล่ะครับ ท่านพระครูต้องการทราบเหตุผล คู่สนทนาไม่ตอบ หากถามว่า ท่านคิดเหมือนผมไหม ว่าคนที่มีสติปัญญาค่อนข้างต่ำนั้น หากได้ความสนใจ และใช้ความเพียรพยายามอย่างยิ่งยวด ก็ประสบผลสำเร็จได้ แม้จะไม่เลอเลิศเหมือนคนสติปัญญาสูง แต่ก็อยู่ในขั้นเอาตัวรอดได้ จริงครับ ตัวอย่างเช่นพระจุลปันธกะ ถึงท่านจะค่อนข้างปัญญาทึบ แต่ด้วยความเพียรพยายาม ก็สามารถบรรลุอรหัตผล เป็นพระอรหันต์ได้ ผมว่า เรียนทางโลก ถึงจะยากอย่างไร ก็ยังง่ายกว่าเรียนทางธรรม ในทางโลกเมื่อเข้าไปเรียน ก็ได้ชื่อว่าเป็นนักศึกษา พอ4 ปีจบปริญญาตรี เขาก็เรียกว่าบัณฑิต ส่วนในทางธรรม ที่เรียนกัน ตลอดชีวิตก็ยังไม่ได้เป็นแม้แต่นักศึกษา ต้องเป็นพระโสดาบันนั่นแหละ ถึงจะเรียกว่านักศึกษา แล้วก็ต้องเรียนกันต่อไปอีกโดยไม่มีกำหนด เป็นพระสกทาคามี และเป็นพระอนาคามี ก็ยังได้ชื่อว่าเป็นนักศึกษา เพราะต้องศึกษาต่อไปอีก เป็นพระอรหันต์เมื่อไร เมื่อนั้นจึงจะได้ชื่อว่าเรียนจบ ไม่ต้องเป็นนักศึกษาต่อไป สมภารวัดป่ามะม่วงเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่าง ระหว่างการเรียนทางโลกกับทางธรรม แต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าท่านได้ผ่านการเป็นนักศึกษาทางธรรมมาแล้ว สมภารวัดสยาโมปาลีกล่าว ความหมายที่แฝงไว้ก็คือ ท่านบรรลุโสดาบันแล้ว ภิกษุอคันตุกะไม่ประสงค์จะพูดเรื่องนี้ จึงเลี่ยงไปถามว่า ทำไมพระห้ารูปนั้น ท่านไม่สอนพระที่มาจากอุดรแล้วครับ ท่านศรัทธาติสสะบอกผมว่า พระเหล่านั้นให้เหตุผลที่คล้ายคลึงกันว่า นอกจากเขาจะปัญญาทึบแล้ว ยังไม่ตั้งใจเรียน ชอบพาออกนอกเรื่อง และที่ร้ายยิ่งไปกว่านั้น คือเขาไม่ได้เรียนด้วยความเคารพ ตอนแรกท่านฟังหูไว้หู เพราะเป็นพระเถระผู้ใหญ่ จะฟังความข้างเดียวไม่ได้ ท่านจึงรับหน้าที่สอนเอง แล้วก็ได้ประจักษ์ชัดว่า ไม่ใช่เป็นเรื่องกล่าวหากันแต่ประการใด อาศัยที่ท่านมีเมตตาสูง ท่านก็อดทนอดกลั้นสอนไปจนครบเดือน ท่านปัญญาติสสะเล่า ผมรู้สึกชื่นชมในความมีขันติของท่านเหลือเกิน ถ้าผมเป็นท่าน คงรามือไปนานแล้ว เพราะเป็นคนไม่ง้อคน และที่ผมถือมากที่สุดคือ ถ้าเราต้องการวิชาความรู้จากครูบาอาจารย์ เราต้องเรียนด้วยความเคารพ ถ้าลูกศิษย์ไม่เคารพครูบาอาจารย์ วิชาก็ไม่ขลัง ดังมีตัวอย่างในชาดก ที่บุรุษผู้หนึ่งไปเรียนวิชาเสกมะม่วงให้ออกผลนอกฤดูกาล มาจากยาจกเข็นใจผู้หนึ่ง เขาเรียนจนเชี่ยวชาญ สามารถเสกมะม่วงไปถวายพระราชา จนเป็นที่พอพระราชหฤทัย วันหนึ่งก็มีรับสั่งถามว่าไปเรียนวิชานี้มาจากใคร บุรุษนั้นครั้นจะตอบตามจริงว่าเรียนมาจากยาจกเข็นใจ ก็รู้สึกอับอายขายหน้า จึงทูลพระราชาว่า ข้าพระพุทธเจ้าร่ำเรียนมาจากพระอาจารย์ทิสาปาโมกข์ ผู้มีความชำนาญเป็นเลิศ จะหาผู้ใดเสมอเหมือนมิได้เลย พระราชาทรงสดับดังนั้น จึงรับสั่งให้เขาเสกให้พระองค์ทอดพระเนตรเฉพาะพระพักตร์ ผลปรากฏว่ามะม่วงที่เขาเสก แทนที่จะมีกลิ่นรสหอมหวานเช่นทุกครั้ง กลับมีรสชาติขม เขาได้ทดลองเสกถึง3 ครั้ง ผลก็ออกมาเหมือนเดิม พระราชาทรงกริ้ว และรับสั่งถามถึงสาเหตุว่าทำไมจึงเป็นเช่นนี้ เขาจึงกราบทูลด้วยความสัตย์จริงว่า ได้วิชานี้มาจากยาจกเข็นใจ พระราชาทรงบริพาทเขาว่าเป็นผู้เนรคุณต่อครูบาอาจารย์ นอกจากนี้ยังมีรับสั่งให้ริบทรัพย์สินที่เคยส่งพระราชทาน และเนรเทศออกไปนอกแว่นแคว้น ท่านพระครูสาธยายค่อนข้างยืดยาว เป็นการลงโทษที่สะสมกับความผิด คนที่ไม่กตัญญูรู้คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผมเห็นไม่รอดสักราย ท่านเห็นด้วยไหม เห็นด้วย 100% เลยครับ ตัวผมเองก็ประพฤติปฏิบัติในเรื่องนี้อย่างเคร่งครัด สมัยที่ผมเป็นคฤหัสถ์อายุประมาณ 18-19 ผมยอมมอบตัวเป็นลูกศิษย์ครูจุก อายุ5 หรือ 6 ขวบ ผมก็จำไม่ได้เสียแล้ว แต่ฝีมือการตีระนาด ของแกยอดเยี่ยมมาก ผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะ คู่สนทนาถาม รู้สึกเพลิดเพลินที่ได้ยินได้ฟัง ผู้หญิงครับ ไว้ผมจุก ขี้มูกโป่งเชีย ไม่หนำซ้ำยังหยิ่งชะมัด ผมก็ไปยกมือไหว้ครูจุกครับ ผมมาขอเรียนวิชาตีระนาดครับ โปรดรับผมไว้เป็นศิษย์สักคนหนึ่งเถิดครับ เพื่อให้เห็นภาพพจน์ ผมสาธิตให้ดู ท่านเปลี่ยนเป็นนั่งกระยง มือทั้งสองอยู่ในท่าประนม ครูจุกครับผมมาขอเรียนวิชาตีระนาด โปรดรับผมไว้เป็นศิษย์สักคนเถิดครับ แล้วครูจุกเขาว่าอย่างไรถามยิ้มยิ้ม เขาไม่ว่าครับ ปากเขาไม่ว่าแต่ท่าทางเขาแสดงออกให้ผมรู้สึกหน้าชาเลย ถ้าว่าก็ยังจะดีเสียกว่า แต่นี่เขาทำอย่างนี้ครับ ท่านเปลี่ยนเป็นยืนไขว่ห้าง ยืดอก หลังพิงฝา หน้าเชิดขึ้น เขาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ราวกับว่าผมกำลังพูดอยู่กับเสาเรือน แถมยังยิ้มเยาะที่มุมปากด้วย ร้ายกาจจริงๆ คราวนี้ท่านปัญญาติดสาถึงกับหัวเราะหึ่ๆ ด้วยนึกขำ ขำทั้งผู้เล่า และผู้ถูกนำมาเล่า ท่านใช้ความพยายามอยู่กี่วันจึงสำเร็จ7 วันครับ พอวันที่7แกก็สอนให้ สอนไปเช็ดขี้มูกไปตามประสาเด็ก แต่ฝีมือตีระนาดแกร้ายกาจมาก ชั่วระยะเพียง2 เดือนแกต่อเพลงให้ผมได้1,000 กว่าเพลง สมัยนั้นเพลงไทยเดิมกำลังเป็นที่นิยม แต่น่าเสียดายที่คนรุ่นหลังพากันทอดทิ้ง เดี๋ยวนี้จะหาคนรู้จักเพลงไทยเดิมสัก10 เพลงก็ทั้งยาก พวกเพื่อนๆก็ล้อเลียนผมว่า ไปไหว้เด็ก ครูจุกแกก็แน่ครับ แกถ่ายทอดวิชาให้ผมอย่างไม่มีปิดบังอำพราง แล้วสั่งห้ามเด็ดขาดว่าอย่าไปสอนเพื่อนๆ เพราะพวกนั้นนอกจากจะไม่ได้ถือแกแล้วยังล้อเลียนว่ายายจุกขี้มูกมาก เพื่อนๆเลยสู้ผมไม่ได้ที่เก่งหน่อยก็เล่นได้ไม่เกิน500 เพลง แล้วเวลาสอนครูจุกดุไหม ดุยังกระเสือนะครับ แถมใจร้อนอีกด้วย ผมเล่นผิดนิดเดียวแกใช้ไม้ตีระนาดเคาะหัวผมเลย ขนาดผมแก่กว่าแกตั้ง10 กว่าปี ท่านโกรธไหม โกรธครูก็ไม่รู้วิชาสิครับ ผมไม่เคยโกรธครู มีแต่ครูโกรธผม ท่านนึกถึงครูร้อยช่างและครูใหญ่เพื่อนโยมบิดาที่ไล่ท่านออกจากโรงเรียน แหม เรื่องราวของท่านช่างสนุกเสียจริง นี่ถ้าไม่เกรงใจผมอยากชวนสนทนาทั้งคืนเลย พูดจากใจจริง เอาไว้ท่านไปเมืองไทย แล้วผมค่อยเล่าดีกว่าครับ รับรองว่าท่านอยู่3 เดือนก็ยังฟังผมเล่าไม่จบ ขนาดนั้นเชียวหรือ แต่ผมสงสัยอยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่องครูจุก ทำไมอายุแค่นั้นถึงมีความสามารถเกินเด็ก ผมสันนิษฐานว่า แกมีของเก่าติดตัวมาจากชาติปางก่อน ท่านเห็นว่าเป็นอย่างไร ผมก็เห็นด้วย ว่าแกมาจากของเก่า มีนิสัยปัจจัยในทางนี้ติดมาจากชาติก่อนๆ ถ้าเพิ่งมาเรียนรู้ในชาตินี้ เป็นไปไม่ได้หรอกครับเพราะอายุแกยังน้อยจะจำเพลงได้ตั้งพันเพลง ไม่ได้ นอกจากจะเป็นอัจฉริยะ คนที่จัดอยู่ในพวกอัจฉริยะ เพราะเขามีของเก่าติดตัวมานั่นเอง ท่านพระครูพูดตามหลักของเหตุผล รู้สึกว่าผมกับท่านจะคุยกันถูกคอก็ตรงที่เชื่ออะไรเหมือนเหมือนกันนี่แหละ เพราะเราต่างก็มีของเก่าติดตัวมาเหมือนกันละครับ แต่ตอนนี้ผมอยากฟังเรื่องพระที่มาจากจังหวัดอุดร เผื่อมีอะไรให้ผมช่วยได้บ้าง สมภารวัดป่ามะม่วงวกกลับมาหาเรื่องเดิม จริงสินะ ถ้ามัวพูดนอกเรื่องเดี๋ยวจะสว่างกันพอดี ผมพูดถึงไหนแล้วครับ พระลังกาถามพระไทยวัดเดียวกันกับท่าน เรื่องความประพฤติของพระรูปนั้น ครับ นอกจากจะปัญญาทึบแล้วยังหัวดื้อถือดี และไม่เรียนด้วยความเคารพ ทั้งยังมีนิสัยหยุมหยิมเรื่องมาก ทำให้คนอื่นเขาพลอยยุ่งยากวุ่นวายไปด้วย เป็นต้นว่าเขาไม่ฉันเนื้อสัตว์ ต้องฉันมังสวิรัติ ท่านศรัทธาติสสะก็ให้เณรช่วยกันปลูกผักให้เขา และต้องปรุงอาหารสำหรับฉันโดยเฉพาะ พวกเณรรู้สึกละอา ที่ต้องคอยปรนนิบัติภิกษุเรื่องมาก สรุปแล้ว เวลา4 เดือนที่เขามาอยู่กับท่านศรัทธาติสสะ เขาไม่พัฒนาขึ้นเลย ไม่ว่าด้านใด เรื่องภาษาอังกฤษนั้นแทบจะพูดได้ว่า A ถึง Z ก็ท่องได้ไม่ครบ เรื่องกินเรื่องอยู่ก็ทำให้มากเรื่อง อ้างว่าฉันรวมกับรูปอื่นไม่ได้ เพราะได้กลิ่นปลากลิ่นเนื้อแล้วจะเป็นลม ห้องก็ต้องอยู่ลำพังคนเดียว เพราะต้องการความสงบ เรียกว่าตั้งแต่เขามาอยู่ทำให้พระเณรโอลมานโอลเวงกันทั้งวัด อยู่มาวันหนึ่ง เขาก็เรียนท่านติสสะว่ารุ่งขึ้นเขาจะขอกลับประเทศไทย เพราะเรียนไม่ไหว และคืนนั้นก็ถือโอกาสนั่งคุยกับท่านจนดึกจนดื่น พอรุ่งเช้าก็มีรถแท็กซี่เข้ามาในวัด และรับไปส่งยังสนามบิน ออกไปโดยไม่ล่ำลาใครเลยแม้แต่เจ้าอาวาส จากนั้นอีกพักใหญ่ๆ ท่านศรัทธาติสสะก็แจ้งว่า ปัจจัยของท่านหายไป 3,000 รูปี ก่อนหน้าที่พระรูปนี้จะเข้ามาคุย ปัจจัยยังอยู่ครบ เขาคุยอยู่นาน แล้วก็เป็นเรื่องไร้สาระแทบทั้งสิ้น ท่านจึงขออนุญาตนอนฟัง แล้วก็เลยหลับไป โดยไม่ทราบว่าเขาออกไปตอนไหน และที่ท่านมั่นใจว่าเขาขโมยไปเพราะว่ารู้ที่เก็บเงินของท่าน และพระไทยสองรูป ท่านออกความเห็นว่าอย่างไรครับ ท่านแก้ต่างให้หรือไม่ ไม่เลยครับปกติท่านก็ไม่คบหากับเขาอยู่แล้ว เมื่อมีเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นท่านรู้สึกอับอายแทนจนต้องย้ายไปอยู่วัดอื่น ตั้งแต่นั้นก็ไม่มีพระไทยที่เป็นนักศึกษามาขออยู่ที่วัดนี้อีกเลย ส่วนพระลังกา5 รูปที่เคยสอนเขา ก็เรียนท่านสมภารว่าที่พวกเขาไม่สอนเพราะนอกจากเขาไม่ตั้งใจเรียนแล้วเขายังขโมยของ ในห้องของท่านเป็นประจำ แต่พวกท่านไม่อยากจะมีเรื่องจึงเก็บไว้เป็นความลับ น่าสมเพชเหลือเกิน ผมฟังแล้วสลดใจมาก เขาทำลายสมณเพศของตัวเองอย่างร้ายกาจที่สุด ผมเพิ่งเข้าใจว่าเหตุใดท่านจึงให้สรรพนามเขาแทนที่จะเป็นท่านเพราะเขาไม่ใช่พระอีกต่อไป เขาต้องอาบัติถึงขั้นปาราชิก ซึ่งร้ายแรงที่สุด ท่านกรุณาบอกชื่อเขาด้วย ผมจะไปตามเรื่องให้ คนแบบนี้ขืนปล่อยไว้ก็รังแต่จะทำให้พระศาสนามัวหมอง ผมรู้จักท่านเจ้าคณะจังหวัดอุดร กลับไปผมจะไปกราบเรียนท่าน จับเขาสึกให้ได้ มิฉะนั้นจะเป็นภัยต่อประชาชน เพราะเขาไม่ใช่พระแต่เป็นโจรร้ายห่มผ้าเหลือง ท่านพระครูรู้สึกหดหู่ในหัวใจ คฤหัสถ์ไม่กลัวบาปกลัวกรรมก็นับว่าแย่แล้ว แต่บรรพชิตไม่กลัวบาปกลัวกรรมนี่สิ แย่ยิ่งกว่าแย่ จิตใจเขาทำด้วยอะไรหนอ